皆さんどうも、おはにーと。ぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴー、ぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴー。ケーワイエヌ、ケーワイエヌ、大きな声でキューキューキュー。
ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวเราจะถิ่มกล้องโพสไว้ให้ พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลย จากนั้นก็ให้กดเปิด แล้วก็เลือก Minecraft พอเราเข้ามาในหน้าล็อบบี้มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย จากนั้นให้เรากดไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Resource Pack แล้วก็กด My Pack จากนั้นก็กดเปิด หลังจากนั้นให้เรากดเลือกแมปที่เราต้องการจะใส่ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Resource Pack แล้วก็กด My Pack จากนั้นให้เรากดเปิด แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมมาเปิด Holiday กับ Custom Biome สองอันนี้นำ ส่วนวิธีดาวน์โหลดท่าทางให้พิมพ์ตามนี้ได้เลย แล้วก็มันสิขึ้นแอปตัวนี้เป็นแอปแรก จากนั้นก็ให้เรากดดาวน์โหลด หลังจากเราดาวน์โหลดแล้วแล้วให้เรากดไปที่การค้นหาแล้วก็พิมพ์ว่า Animation แล้วก็เลื่อนลงมา จนเห็นหน้าปกแบบนี้ พอเราเห็นตัวนี้แล้วเราก็กดโหลดได้เลย จากนั้นให้ไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Resource Pack แล้วก็กด My Pack แล้วก็กดเปิด แล้วมันก็จะดาวน์โหลดแบบนี้เลย จากนั้นให้เราไปเลือกแมปที่เราต้องการจะใส่ แล้วก็มาเปิดตัวนี้นำก็คือ Holiday กับ Custom Biome คือเก่าเลย แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Resource Pack กด My Pack แล้วก็เปิด แล้วพอเขาเข้ามาในตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วเวลากดย่อก็จะเป็นแบบนี้ น่าฮักอ่ะ น่าฮักแฮง